Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้เอาบทความที่ชื่อว่า The Psychology of Enough นะฮะ Rebecca Bridger นะฮะพูดถึง จิตวิทยาของความพอนะฮะเขาบอกว่า สมองเราเนี่ยถ้ามองในมุมวิวัฒนาการเนี่ยมันถูกโปรแกรมมาให้แสวงหาความแปลกใหม่และการสะสมทรัพยากรนะครับคนที่แสวงหาทรัพยากรได้มากกว่าในมนุษย์ถ้ำอะไรเงี้ยนะเก็บเครื่องมือเก็บอะไรเงี้ยได้มากกว่า ก็จะมีข้อได้เปรียบทางสังคม แล้วก็มีโอกาส ที่จะอยู่รอดและส่งต่อยีนได้มากกว่า ในเชิงประสาทชีววิทยาเนี่ยสัญญาณนี้เชื่อมโยงกับโดพามีนด้วยนะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่ตอนที่เราได้นะสมองเราเนี่ย มันคาดการณ์ถึงการได้ด้วยเรียกว่า reward prediction นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์เราจึงแสวงหาอะไรเยอะขึ้นอีกนิดนึงตลอดเวลานะครับเพื่อให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้ ซึ่ง โลกปัจจุบันนี้กับโลกนั้นก็แตกต่างกันมากแล้ว นะครับแทนที่เรา ยุคนั้นเราจะสะสมเครื่องมืออะไรให้อยู่รอดใช่ไหมยุคนี้เนี่ยเราถูกล้อมรอบด้วยการสั่งออนไลน์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดช้อปปิ้งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับการ ของเต็มชั้นไปหมดนะฮะอัปเกรดทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีตัวเลือกมากเกินกว่าที่เราจะบริหารจัดการได้ สิ่งที่เคยช่วยให้เราอยู่รอดในอดีตเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นสาเหตุของการบริโภคเกินจำเป็น และความไม่พึงพอใจในชีวิตด้วย นะครับระบบโดพามีนที่ขับเคลื่อนการแสวงหาความแปลกใหม่ในสมองเนี่ยนะครับ ถูกออกแบบมากับสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่มีของสมบูรณ์แบบขนาดนี้By the way ผมเนี่ยลบแอปช้อปปิ้งทุกอันออกจากมือถือนะผมรู้สึกว่าบางทีผมไปซื้อทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ความจำเป็นอยากได้อะเวลาอยากได้จริงๆเนี่ยผมจะรอนิดนึงแล้วก็ถ้าต้องการจริงๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันต้องสั่งออนไลน์ก็จะฝากคนซื้อ แต่ถ้ามันไปซื้อที่ร้านได้ ผมไปซื้อที่ร้านเดี๋ยวนี้ ผมรู้สึกว่าประสบการณ์การไปช้อปปิ้ง ที่ห้างหรือไปที่ร้านเพื่อไปซื้อของเนี่ย มันเติมเต็มมากกว่าการช็อปออนไลน์เยอะเลย กลับมาที่เรื่องนี้นะครับทำไมเราถึงรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่พอสักที มันมีปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า hedonic adaptation นะฮะพูดง่ายๆคือมนุษย์มีแนวโน้มจะกลับเข้าสู่ความสุขระดับคงที่อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทั้งทางบวกและทางลบ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณถูกลอตเตอรี่ได้เงินมา100 ล้านนะฮะคุณจะมีความสุขแน่ๆแหละนะฮะแต่มันจะแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับไปที่เดิม คนที่เจอความทุกข์มากๆ เช่นประสบอุบัติเหตุขาขาดไปหนึ่งข้างเนี่ยก็จะทุกข์มาก แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะกลับไปที่เดิม นั่นหมายความว่าความตื่นเต้นจากการมีของใหม่เนี่ยจะหายไปเร็วกว่าที่เราคิด และความทุกข์เนี่ยที่เรารู้สึกมันใหญ่มากเนี่ยก็จะหายไปเร็วกว่าที่เราคิด บางคนคิดว่าความทุกข์มันไม่มีทางผ่านไปเนี่ยบางอย่างก็จะผ่านไป วัฒนธรรมบริโภคในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มัน มันยิ่งไปกระตุ้นอันเนี้ยว่าเราคิดว่าถ้าเรามีนี้ดีขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ในที่สุดเนี่ยเราก็กลับมาที่เดิม เราก็เลยต้องกลับไปอยู่ในไอ้ hedonic adaptation ตลอด จนเราติดอยู่บนสิ่งที่เขาเรียกว่า hedonic treadmill นะฮะก็คือลู่วิ่งแห่งความสุข มันไม่ถึงสักทีวิ่งอยู่นั่นนะครับ สัญญาณที่บอกว่าคุณอาจจะติดอยู่บนลู่วิ่งแห่งความสุขนะครับ ลองมาดูนะว่าคุณมีหรือเปล่านะครับ อันที่หนึ่งคือกับดัก if then คือถ้าแล้ว แปลว่าถ้าผมมีของชิ้นนี้ผมจะมีความสุข ถ้าผมได้รถคันนี้ผมจะมีความสุข อันนี้เป็นอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับ ช่วงเวลาที่ตื่นเต้นสั้นลงนะสมัยก่อนเนี่ยนะฮะโอ้โหซื้อของมาทีหนึ่งรู้สึกว่าเอ้ยเรา happy เป็นเดือนเดือนเดี๋ยวนี้วันหนึ่งก็หายละ นะครับอันที่ 3 คือพฤติกรรมอัปเกรด คุณเปลี่ยนของไม่ใช่เพราะว่ามันเสียนะแต่เพราะว่ามันมีเวอร์ชันที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ4คือช้อปปิ้งไม่รู้จบ รู้สึกว่ายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ซื้ออีกตลอดเวลาและ 5 คือความผิดหวังทางอารมณ์ ซื้อไปซื้อมาแทนที่ความพึงพอใจจะยั่งยืน การได้ของใหม่เนี่ยกลับทำให้คุณอยากได้ของใหม่ถัดไปอีก เราคิดว่าเราจริงๆต้องการตัวเลือกเยอะๆใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยดูเหมือนว่าการมีของมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เรามีความทุกข์มากกว่าความสุขนะครับหนึ่งในหนังสือที่ดังมากที่พูดเรื่องนี้ก็คือ Paradox of Choice นะฮะเขาพบว่ายิ่งคุณมีตัวเลือกมากเท่าไหร่เนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะมีความสุขน้อยลง ไม่ใช่มากขึ้น ปกติเราคิดว่าเราตัวเลือกเยอะมันควรจะ มีความสุขมากขึ้นใช่ไหมครับผมรวบรัดเลยกันนะคือตัวเลือกพอสมควรเนี่ยดี แต่ถ้าเยอะเกินไปไม่ดีนั้นไอเดียของ minimalism ที่หลายคนบอกว่าการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเทรนด์เรื่องอะไรนะแต่มันเป็นการแทรกแซงทางจิตวิทยา มันเป็นการที่บอกว่าเราต้องลดความซับซ้อนและลดการมีมากเกินไปโดยเจตนา keyword คือตรงนี้ เราจะสร้างข้อจำกัดที่ปกป้องทรัพยากรทางสติปัญญาและอารมณ์ที่มีขีดจำกัดของเรานะครับงานวิจัยเรื่องการควบคุมตัวเองนะแสดงเห็นว่าข้อจำกัดสามารถเพิ่มอิสรภาพได้จริงๆนี่คือคำพูดของคิปโชเก้นะวินัยช่วยเพิ่มอิสรภาพนะครับตัวเลือกที่น้อยลงจะช่วยให้คุณรักษาพลังใจ ลดความเหนื่อยล้าในการตัดสินใจ เพิ่มการ ปฏิบัติตามเป้าหมายอย่างมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ระบบไอเดียเรื่อง minimalism เนี่ยไม่ใช่การแบบ เอ้ยฉันอยู่อย่างอดอยากไม่ใช่แต่มันคือการลดความซับซ้อนอย่างมีกลยุทธ์นะครับ การปฏิบัติแบบ minimalism ยังช่วย ปรับเทียบระบบรางวัลของสมองใหม่ด้วยนะครับเมื่อเราหยุดไล่ล่าความแปลกใหม่และของใหม่เนี่ยลดการกระแสของตัวเลือกลงเนี่ยเราจะใส่ใจกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้สอดคล้องกับผลวิจัยที่ว่าถ้าเรามี gratitude คือเราพึงพอใจสิ่งที่เรามีอยู่มากขึ้น นะครับและบริโภคอย่างมีสติเนี่ยความเป็นอยู่คุณจะดีขึ้น ครับ การในหนึ่งคือด้วยการเลือกที่น้อยกว่าอย่างมีเจตนาเนี่ยเราลดเสียงรบกวนของความปรารถนาอย่างไม่รู้จบนะครับและสร้างพื้นที่สำหรับความเพลิดเพลินที่ลึกซึ้งกว่าลำดับความสำคัญที่ชัดเจนกว่าและการเชื่อมโยง ที่แข็งแกร่งกว่าระหว่างสิ่งที่เราใช้ที่เชื่อมกับ value ของเรานะครับการ reset ระบบรางวัลของมนุษย์ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับในช่วงที่เรามีแบบเนี่ย hedonic adaptation แล้วก็ choice overload เนี่ยนะครับ minimalism คือการฝึกระบบรางวัลของสมองใหม่ กุญแจสำคัญไม่ใช่การขจัดรางวัลทั้งหมด แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีที่เราสัมผัสกับมัน แทนที่จะพึ่งพา dopamine spike คือการขับเคลื่อนด้วยความแปลกใหม่ตลอดเวลาเหมือนเราถ่าย short clip เนี่ยเราสามารถสร้างนิสัยที่พึงพอใจอย่างลึกซึ้งและยั่งยืนมากขึ้นนะครับ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า เวลาเรามีฝึก gratitude ก็คือสมมติเขียน gratitude journal 3 อย่างต่อวัน จะพบว่าคุณเนี่ยจะขยายผลกระทบเชิงบวกของสิ่งของและความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะครับด้วยการให้คุณค่ากับมันมากขึ้น กลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งคือการเพิ่มแรงเสียดทานในการซื้อของนะครับเช่นการรอก่อนที่จะซื้ออะไร นะครับลดความหุนหันพลันแล่นได้หรืออย่างที่ผมทำก็คือลบแอปทิ้งไปเลย ในขณะเดียวกันในการจำกัด ที่ชัดเจน เช่นทำสิ่งเรียกว่า capsule wardrobe หรือว่าการมีตู้แค่นี้ไม่ขยายตู้นะฮะแต่ต้องลดของจะเอาอะไรเข้าใหม่ต้องเอาของเดิมออกไปก่อนเนี่ยนะครับช่วยปกป้องจากความยุ่งเหยิงที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ การปฏิบัติเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงชะลอ hedonic treadmill เท่านั้นแต่ยังช่วยปรับทิศทางความสนใจไปสู่สิ่งที่ สำคัญจริงๆด้วยนะครับการยอมรับ minimalism ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกจะเป็น FOMO นะ fear of missing out แต่งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการปรับมุมมองให้เป็น JOMO เรียกว่า joy of missing out หรือว่าความสุขจากการพลาดโอกาสเนี่ยสามารถลดความวิตกกังวลนะฮะเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นะฮะด้วยการโฟกัสกับสิ่งที่เรามีอยู่มากกว่าสิ่งที่เรายังไม่มี นะครับเมื่อเราตระหนักว่าการพูดว่าไม่กับความมากเกินไป คือการพูดว่าใช่กับเวลาและพลังงานและความชัดเจน เราจะพบว่ามันน่าทำมากกว่า วิทยาศาสตร์บอกว่าการไล่ตามสิ่งของที่มากขึ้น ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข นะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ซื้ออะไรเลย แต่ว่าเราควรจะบริโภคโดยให้มันสอดคล้องกับค่านิยมของเรา นะครับ มีพื้นที่มากขึ้นสำหรับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ที่เรารู้สึกว่า กลับมาดูไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วไหมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอจึงไม่ใช่ตัวเลขแต่เป็นกรอบความคิด ก็เป็นไอเดียประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าสุดท้ายจริงๆนะวิธีการที่จะช่วยเรื่องนี้ได้นะครับหนึ่งก็คือเพิ่มแรงเสียดทานในการซื้อใช้กฎ3วันก่อนจะซื้อของที่ไม่จำเป็น และใช้กฎ one in one out เมื่อซื้อของใหม่ต้องปล่อยของเก่าทิ้งไป 2 คือฝึก gratitude นะครับ5นาทีเขียนก็3อย่างนะครับที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ 3 ลดตัวเลือกนะครับจำกัดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ สร้าง capsule wardrobe ก็คือเสื้อผ้าเนี่ยต้องมีเฉพาะที่คุณชอบจริงๆเท่านั้น 4 โฟกัสที่ประสบการณ์นะครับแทนที่จะซื้อของลองไปเรียนรู้ทักษะใหม่หรือว่าใช้เวลาคนที่คุณรักแทนและ 5 สร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับจัดการบ้านให้เรียบง่ายนะครับ ลด โซเชียลมีเดียเขาที่กระตุ้นการบริโภคของคุณนะครับไลน์กลุ่มที่ชวนช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้เวลากับคนที่มีค่านิยมเรื่องความเรียบง่ายเหมือนกัน อันนี้ช่วยได้ แน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที